วันนี้เพิ่งได้เข้ามาทำงานวันแรกตอนประมาณสัก สองทุ่ม ก็เลยเดี๋ยวถ่ายตัวนี้ให้ดูก่อนอันนี้ อันนี้คือแตก แตกเพิ่มเติมจากครั้งก่อนนะครับ นี่ของลูกค้าเดี๋ยวก็จะคืนนี้ก็จะประกอบละ อ่าช่วงนี้ก็จะรอกันหน่อยนะครับกำลังเริ่มทำงานละกลับมาทำงานเป็นปกติ นะครับอันนี้เขาจะให้ดูแตกลายงานก่อน ที่จริงมันมีแตกลายงาน เยอะมากแต่กล้องมันถ่ายถ่ายถ่ายไม่เจอ ถ่ายไม่ติดนะครับอืม มันก็จะถ่ายยากหน่อยนึง อันนี้เมื่อกี้เพิ่งลูบน้ำไปหน่อยนึง ดูรอยแตก อันนี้เห็นไหม มันจะแตกยิบมากแตก แตกเป็นเส้นของจริงจะชัดมากนะครับแต่ตัวนี้ ผมจะไม่ใช้สูตรย้อมย้อมให้มันชัดนะ อ่า มันจะมีอีกสูตรหนึ่งคือสูตรให้มันแตกลายงานเห็นชัดเลยก็ได้แต่ตัวนี้ผมจะไม่ย้อมนะครับก็คืออยากให้มันแตกเป็น original อีกแบบหนึ่ง original ก็ชัดก็ได้ครับ อันนี้ข้างหลังนะครับ ข้างหลังก็แตกเยอะนะครับอืม เห็นไหม แต่แค่เราถ่ายรูปไม่ไม่ได้แค่นั้นเอง นี่นี่นี่อันนี้อันนี้ชัดเลยครับ เห็นไหม เห็นไหม โอเคยังไงก็ รอกันหน่อยนะครับช่วงนี้ก็จะเริ่มปั๊มงานตรงนี้ก็คือตั้งใจให้เป็นรอยขนแมวเยอะๆหน่อยนะ จะให้มันดูเก่าๆจริงๆนะครับโอ้แท็บเล็ตหล่น เห็นไหมแตกแตกยับเลย โอเคเดี๋ยวช่วงนี้ก็ จะเอางานมาให้ดูกันเรื่อยๆก็มีจะเสร็จตามกันมาเพียบเลย นะครับเพราะว่าผม ตั้งแต่ไปเยี่ยมปู่ครั้งนู้น ก็กลับมาก็ไม่ได้ทำงานเลยแล้วก็จนพ่อป่วยกลับ กลับไปอีกรอบหนึ่งก็ ยาวเลย <laughs> ไม่ได้ทำงานเลย โอเคขอบคุณครับที่รอกันได้